ไม่จำกัด
สนับสนุนความฮาโดย ปลั๊กไฟ Data คุณภาพดี ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต บ้านฮาจัดสรรตอนมั่วบ้านงาน
นี่คุณชูเกียรติคุณจัดโต๊ะอะไรวุ่นวายอะไรไปหมด
วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลยผมรับแขกทั้งวันเลยเนี่ย
เหรอ นี่จะบ่ายโมงเนี่ยได้เวลารถน้ำสั่งแล้วฉันไม่เห็นแขกมาสักตวงเลย
คือผมนอยแม่นั่งมา3 ชั่วโมงไม่มีแขกมาเลยอะ
แล้วทำไมถึงเลือกมามั่นกันวันนี้ล่ะลูกพ่อเตรียมเนื้อเตรียมตัวไม่ทันน่ะ
คือว่าตอนแรกหนูไม่อยากแต่งใช่ปะแต่ก็แบบคือมันรอนานไปแล้วใช่ปะแล้วทีนี้ หนูกลัวคุณพ่อกับคุณแม่จะอยู่ไม่ทันใช่ปะกลัวจะตายโหงตายหาใช่ปะ เลยรีบแต่งกลัวพ่อตายใช่ปะ
บอกตรงนะ มึงไม่ใช่ลูกกู เอ้าจะนั่งมองหน้ากันทำไมอ่ะพ่อบอกให้หอม
อุ้ยเฮ้ย
หอมเขาลูก
หมูเลยแม่
พูดจาดีๆหน่อยนะ
หมูเลยครับ
พูดจาดีๆหน่อย
ไม่ไหวอ่ะแม่
โอ้ย
เป็นเรื่องละ
นึกว่ามาไม่ทันซะละกูอะแหมจัดงานใหญ่งานโตเนี่ยมึงส่งข่าวกูนิดเดียวเองนะเป็นเพื่อนกันนะมันต้องโหถึงกันดิว่าเพื่อนมึงสบายดีไหมไอ้ชัย
ชูฮะชู
ไอ้ชู
ใช่ครับ
มึงเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
เดี๋ยวแป๊บแขกคุณป่ะเนี่ย แขกคุณป่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้จักมึงกับกูไงมึงจำกูไม่ได้ไอ้ชัยเราเรียนอยู่ด้วยกันที่นครสวรรค์ก้าวเลี้ยวไงสมัยก่อนโหมึงอยู่กินกับกูเนี่ย
โอ้โหคุณกินกัญชาลืมเลยแต่คุณดูดมาปะเนี่ย
จะไปพูดอย่างนั้นดิ เทปสุดท้ายก็ต้องมีกันหน่อย
มันใกล้ผมมากเลย
เหรอ แขกคุณหรือเปล่าคุณชูเกียรติ
ผมชูนะ
ไอ้ชูไงเมื่อกี้กูเรียกมึงว่าอะไรนะ
ชัย
หูมึงไม่ดีแล้วล่ะ ไอ้ชูกูไอ้เหลิมไงไอ้เหลิมเพื่อนมึงอะ
เหลิมเหรอ
จำได้ไหมสมัยก่อน
เจอกันที่ไหนเราเจอที่ไหนเรียนที่ไหนกัน
ก้าวเลี้ยววิทยา
อุ้ยผมเรียนอยู่นนทบุรี
เอ้า ใช่มึงเรียนกับกูปีหนึ่งแล้วมึงก็ย้ายมานนทบุรีไง
ไม่ผมเรียนที่นั่นจนจบม.3 เลย
มึงปิดบังใครเปล่าวะอายเหรอฮะอยู่ก้าวเลี้ยวอายเหรอวะ
ตกลงเพื่อนคุณใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่กำลังเช็คกันอยู่เอ๊ะหรือคุณ
มันจะคิดมากไม่ต้องไปคิดเยอะได้ข่าวบวชลูกใช่ไหมดีใจด้วยเว้ยเพื่อน
บวช
มึงมีลูกบวชแล้วอะ ไหนลูกมึงอยู่ไหน โอ้ยไม่ได้เจอนานไอ้หนู นี่โตขนาดบวชได้แล้วเหรอ อนุโมทนาบุญด้วยนะ
คุณเหลิมครับอันนี้ลูกสาวผมฮะลูกสาว
เอา
นี่ลูกสาวครับ
มึงแปลงเพศเหรอ
ไม่ใช่ครับนี่ลูกสาวผมเขาไม่ได้บวช
ไม่ใช่งานบวชนะวันนี้แต่งงานลูกชายฉัน
งานแต่งครับ
อ๋อเหรอ
จ้าจ้าจ้า
โอ้โห ไอ้อีหนูขอโทษ มึงได้บวชแล้วเหรอวะ นี่ใส่ชุดขาวพวกนี้จะเข้าวัดใช่ไหมเนี่ยฮะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
มันเหลือหนัก
เหลือหนักเลย
ไอ้นี่ชอบอาม
ไม่ถ้าคุณพูดเบาๆมันก็โอเคนี่คุณเค้นมันออกมาเลยอะ
โชคดีที่ไม่รู้จักไอ้นี่ โชคดีจังเลยจ้ะ
นี่ใครเนี่ย ฮะนี่เมียมึงเหรอวะ
คุณเลิฟ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นเป็นแม่ของเจ้าบ่าว
ฉันแม่เจ้าเบ่า
อ๋อเป็นแม่มึง
แม่ ไม่ใช่แม่แจ็ค
แม่ไอ้นี่ชื่ออะไรวะ
แจ็คนี่จะเป็นลูกเขยผมเดี๋ยวก่อนนะ คุณใส่
ผมเห ลิมไงไอ้เหลิมมึงเป็นคนอย่างเงี้ยความจำมึงไม่ดีแล้วล่ะ
นี่ ฉันว่า ดูท่าทางเงินหนานะคุณใส่ซองเยอะ ให้เป็นแขก
แต่ผมจำไม่ได้นะว่ามันเจอกันที่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ดู
คุณคะคุณคะ
ฮะ
ยังไง นั่งรับประทานอาหารเดี๋ยวรอแขกเกิดเดี๋ยวจะลดน้ำสังเลยค่ะ
นะเดี๋ยวเข้าพิธีเลยนะ
ทรงซองอะไรเตรียมไว้หรือเปล่าคะ
อย่าไปพูดถึงซองขอกันกินมากกว่านี้
โอ้ย
ขอกันกินมากกว่านี้แหมเรื่องซองเล็กๆน้อยๆใส่เท่าไหร่มึงจะรู้เลยมันอยู่ที่ใจกู
ได้
ใช่ใช่
ใช่ไหมชัย
เฮ้ย
ไอ้ชู
ชูครับ
ไอ้ข้าวเครื่องมึงไม่มีเลี้ยงแขกเหรอวะ
นี่ไงได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อก็มีอยู่ แต่ว่าต้องรอแขกอีกนิดนึง
กูกอดทีวะไอ้ห่าเอ้ย
หาย
คิดถึง จริงๆนะ
ขอบคุณ
รู้สึกอึดอัด แม่มันสบายใจอ่ะ
เดี๋ยวโชคดีจังเลยเบามา4 ตัวได้หนักตัวนี้
คือมุกหนัก
กัญชา
หยอกเย้าเซาแหละไอ้นี่
เช็ด
เตรียมไว้เตรียมไว้เตรียมไว้พี่เหลิมเตรียมไว้
เอาไว้รับแขก แต่ว่า
ไม่เกรงใจนะ
เอาเลยจ้ะ
กินได้เลยนะ
เชิญ
ได้เลยจ้ะพี่เหลิม
ลูกชายเขาเนี่ยลูกสาว
ฝากถือไว้ก่อนเอา
ไม่ได้เอามาให้เหรอคะอาเช้า
ไม่ได้ไปให้ฝากไว้ก่อน
ซองเซิงเหรอคะ
ขอกันกินมากกว่านี้
คุณปราณี แล้วมันไม่ใช่เพื่อนคุณเหรอ
ไม่ใช่ฉันไม่รู้จักเลยค่ะ
ผมก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นน่ะ
เอ้าไม่รู้จักแล้วมาเข้ามางาน
เฮ้ยเขารู้จักหนูหรือเปล่าหรือไม่
ไม่รู้เลยครับพ่อ
เจอใครลุงคนนี้
พี่เหลิมคะเดี๋ยวให้ซองก่อนดีกว่าไหมคะ
ไม่เป็นไรโถไอ้เรื่องซองเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
แหมของงี้
ดูท่าทางมีเงินค่ะดูกินข้าวก็รู้แล้วค่ะ
น่าจะหิวมาเลย
อยากกินต้มแกงส้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรือว่า
เป็นไงบ้างพี่เหลิม
รสชาติเหมือนเดิม
ไอเราก็เพิ่งจัดครั้งแรกเขาบอกรสชาติเหมือนเดิม อุ้ย
คุณป้าสวัสดีครับ
ใครกัน
ได้ข่าวผมก็รีบมาทันที
แขกคุณแล้วแขกคุณแล้ว
เสียใจด้วยนะครับ
เสียใจเรื่องอะไรจ๊ะ
เผาวันไหนหรอครับ
อ้าวไอ้เหี้ย
เผาใครอะถาม
เผาใครเผาใคร
เอ้าคุณแม่ผมบอกว่ามีงานศพ
เดี๋ยวลูกใครเนี่ย
ลูกป้าชู
อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเปล่าฉันก็จำไม่ค่อยได้แม่ชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อชู
แม่ชื่อชู โอ้โห ฉันไม่เคยมีเพื่อนเป็นชื่อชูเลยอะ
ชูศรีเปล่าถามที่ชูศรี
ชูศรีเปล่า
ชูรพา
ชูรพามีด้วยเหรอชูรพา ชูรพาคิดเลยคิดเลยนะคิดเลย
ชื่อก็แปลกดีน่าจะเป็นชื่อมงคลนั่นแหละ
ใช่ครับ
ไม่มี
มีอยู่สองอย่างอ่ะเป็นชื่อมงคลกับมันนึกไม่ทัน
ฉันไม่มีเพื่อนเป็นชูรพา
ชูรพาเคยเรียนกับคุณป้ามาครับ
ชูริพาเปล่า
ชูริพาเขาเปลี่ยนชื่อครับ
อ๋อลูกชูริพา
ชูริพาครับคุณป้าได้ข่าวเลยรีบมาเลย
ก็ยังไม่มีอยู่นั่น
คุยเร็วๆนะไอ้นั่นแดกข้าวจะหมดหม้อแล้ว
คุณป้าผมรีบมาเลยครับ
พี่เหลิมนิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่งฉันว่าไม่ฉันว่าที่พี่เหลิมใส่ซองก่อนดีกว่า
ขอซองก่อนดีกว่า
ขอซองก่อนดีกว่า
ขอกันกินมากกว่านี้
คุยกับแขกคุณดีกว่าคุณปานี
มันไม่ใช่แขกฉันไม่รู้จัก
คุณป้า
เขาอาจจะเป็นลูกเป็นหลานก็ได้
เราเคย
แล้วแม่ทำไมไม่มาแม่
ผมไม่ว่างครับเลยให้ผมมาก่อน
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง คุณเฉลิม คุณทำอะไรฮะเนี่ย
โอ้ยธรรมดา
เฮ้ยเอาหูทั้งนี้ต้องซองแล้วล่ะ
เดี๋ยวมึงก็เหลือ
ซองก่อนดีกว่าไหม
ใส่ซอง
พูดอะไรเยอะแยะวะกูบอกเลยขอกันกินมากกว่านี้
นี่มันขอเยอะไปไหมเนี่ย
คุณเฉลิมครับจะไปเลี้ยงหมาจรจัดเหรอครับ
ไปเลี้ยงทำไมหมามันอยู่ของมันได้อันนี้เอาไปฝากเมีย
อ่ะหนูไม่ต้องพูดแหละหนูไป
เชิญ
กินข้าวก่อนดีกว่ากินข้าวก่อนดีกว่าจ้าตามสบาย
ลูกหลานเนี่ยถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน
อาจจะเราจำไม่ได้ก็ได้
ถูก
เป็นแขกอะ
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ผมหิวครับ
มึงหิวมึงก็ไปหากินเองดิอันนี้ของกู เฮ้ย ของกู
ผมทานด้วยได้ไหมครับ
กูให้มึงหน่อยเดียวนะ เอาไปกินเลย ไข่กูเหี้ย อะไรของมึงเนี่ย ไม่ต้อง
ผมขอกุ้งสักตัว
แม่งเฮ้ยทุกงานกูต้องเจอมึงตลอดเลยเนี่ย
อย่าพูดดังสิครับ
นี่สัตว์
พูดดัง
มั่วจริงเลยมึง
เดี๋ยวน้อง นี่เจอกันทุกงานเลยเหรอ
เจอกันบ่อยครับ
เหรอ
ครั้งแรกอะไปที่ไรมึงก็ทำให้งานแตกตื่นทุกปีไปจริงๆเลยเบื่อที่หน้ามึงอะ
ขอไข่หน่อยครับ
ไม่ต้องเหลือไข่กูต้องหนีบหน้าแม่งเลย
ผมอยู่เลยเนี่ย
มึงหมายเมียกูโอ้ แม่งงูจิต
เดี๋ยว
ไอ้งู
ครับพี่เหลิม
ขอ200ที่ค่าแท็กซี่กลับบ้าน
ซอง แล้วซองพี่ไม่ให้
ขอกันกินมากกว่านี้
โห นี่เหมาข้าวเจ้าภาพไปหมดแล้วยังได้ค่ารถกลับบ้านอีกคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอ่ะ
ว้ายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว ว้ ตายแล้วครับตายแล้ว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 